สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ตลาดสถานีทุเรียนนะครับ ที่ไอยรานะครับ เดี๋ยวพามาดูราคาทุเรียนครับว่าราคาเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้นะครับ ราคาไม่ถึงร้อยนะครับ ต่อกิโลนะครับ อย่างพวกมังคุดพวกเงาะก็กิโลละยี่สิบบาทครับ ตอนนี้เป็นมังคุดครับกิโลละยี่สิบบาท ก็ได้หรอ แก้วมังกรกิโลละยี่สิบบาท หมอนทองร้อย ร้อยยี่สิบ ทุเรียนใต้ครับป่าละอู ขีดละสามสิบบาท ขีดละยี่สิบห้าบาทนะครับ มีไหม หมอนทอง ทุเรียนป่าละอูก็มีครับทุเรียนใต้ครับภูเขาไฟ ขีดละยี่สิบห้าบาท
ถามได้นะพี่ เนื้ออร่อยนะคะ
ครับตลาดที่นี่เขาทำใหม่ดีนะครับมีห้องน้ำเลยครับมีที่จอดรถตรงกลางครับ เราก็จะเดินวนวนรอบนะครับ จอดรถตรงกลางแล้วก็เดินรอบดูผลไม้ได้นะครับ พวกเป็นเข่งก็มีครับนี่ซื้อยกเข่งครับกิโลละหกสิบเก้า เก้าสิบก็มีครับเงาะ
พี่เงาไหมคะ ร้อยเดียวค่ะ
ครับ
ดูก่อนได้นะคะพี่
กิโลละร้อยครับ แล้วแต่ว่าใครชอบแบบไหนครับแบบปอกมาแล้วหรือว่าแบบให้เขาปอกก็มีครับ ซื้อยกเข่งยกถาดได้หมดครับ อันนี้แพ็คละร้อยครับ ผลไม้ฟิตก็มีครับเขาเรียกอะไร ก็ราคาก็ถือว่าโอเคครับราคาดีนะครับปีนี้ผลไม้ราคาถูกนะครับ พวกเงาะพวกไอ้ทุเรียนมังคุดราคาถูกครับปีนี้ผลไม้น่าจะออกมาเยอะครับ ตอนนี้ช่วงท้ายๆครับน่าจะเป็นทุเรียนน่าจะทุเรียนภาคใต้นะครับ ราคาก็ถือว่าโอเคครับขีดละยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้าครับประมาณนี้ครับ แล้วแต่คุณภาพเนื้อครับแต่ ผมก็ไม่แน่ใจครับว่าตัวไหนอร่อยนะครับเพราะไม่ไม่ใช่คอทุเรียนเท่าไหร่ครับกินได้อยู่ครับแต่ว่าไม่ไม่ ไม่ได้ชอบอะไรมากมายครับ นี่ครับพามาดูบรรยากาศครับประมาณนี้นะครับ ก็มีคนทยอยมาซื้อเรื่อยๆครับลานจอดรถก็จะอยู่ตรงกลางนะครับ ถ้าเข้ามาจากหน้าถนนหลักนะครับ ที่เป็นสถานีทุเรียนนะครับอยู่ข้างหน้านะครับ พอเดินเข้ามาครับก็จะวน นี่ครับทุเรียนครับขีดละยี่สิบห้าบาทนะครับ ประมาณนี้ครับ วนรถเข้ามาเราสามารถขับรถวนดูเลือกซื้อได้นะครับพอใจร้านไหนก็เข้าซื้อได้ครับราคาดีครับปีนี้ มาอุดหนุนมา มาซื้อมาเลือกมาหาก็ได้ครับ ผู้คนก็มาซื้อเรื่อยๆครับ พวกที่เป็นเข่งเป็นอะไรก็มีครับมันซื้อยกเข่งไปเลยครับ นี่ครับตัวนี้ขีดละยี่สิบห้าบาทครับ น่าจะกรอบๆนอกนุ่มในครับ ไม่ค่อยมีกลิ่นนะครับทุเรียน มันน่าจะยังไม่เละเท่าไหร่นะครับ
หมูวิ่งข้างภูเขา
อันนี้ทุเรียนภูเขาไฟครับ ขีดละยี่สิบห้าบาท อันนี้ไม่ค่อยมีกลิ่นนะครับ